คนที่มีวุฒิภาวะสูง Maturity มักจะดึงดูดใจ โดยไม่จำเป็นต้องพยายามโอ้อวด หรือทำอะไรเกินจริง เพราะพวกเขาเปล่งประกายจากความเข้าใจชีวิต ทัศนคติที่มั่นคง และการควบคุมอารมณ์ได้ดี เสน่ห์ลักษณะนี้ไม่ได้มาเพราะหน้าตา ฐานะ หรือคำพูดที่สวยหรู แต่มาจากตัวตนภายในที่พร้อมจะรับมือกับโลก และผู้คนอย่างมีสติและความเข้าใจ หนึ่ง ความสงบที่มั่นคง คนที่มีวุฒิภาวะสูง ไม่หวั่นไหวไปกับทุกสถานการณ์ พวกเขาสามารถรักษาความสงบ ไม่ตอบโต้ด้วยอารมณ์ แต่เลือกใช้เหตุผล สิ่งนี้ทำให้คนรอบข้างรู้สึกปลอดภัยและเชื่อใจได้ คนที่สามารถรักษาความสงบมั่นคงภายในใจได้ มักจะสะท้อนเสน่ห์ที่แตกต่าง และส่งพลังออกมาอย่างชัดเจน เสน่ห์นี้ไม่ได้เกิดจากรูปลักษณ์ภายนอก หรือคำพูดหวานหู แต่เกิดจากวุฒิภาวะสูงทางจิตใจ ที่ทำให้พวกเขามีความมั่นคงทั้งในอารมณ์ ความคิด และการกระทำ ความสงบที่สร้างความมั่นใจ คนที่มีวุฒิภาวะสูง ไม่หวั่นไหวง่ายต่อสถานการณ์รอบตัว พวกเขาสามารถควบคุมอารมณ์ได้ แม้ในช่วงเวลาที่กดดัน จึงส่งพลังให้คนรอบข้างรู้สึกปลอดภัย และไว้วางใจ ความมั่นคงนี้กลายเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดโดยไม่ต้องพยายาม การตอบสนองอย่างมีสติ แทนที่จะรีบตอบโต้ด้วยอารมณ์ คนที่มีวุฒิภาวะสูง จะเลือกเว้นจังหวะก่อนคิดและพูดออกมา การตอบสนองที่มีเหตุผลและสุขุมเช่นนี้ ช่วยสะท้อนถึงความเข้าใจลึกซึ้ง และทำให้ผู้คนรอบตัวรู้สึกได้รับการยอมรับและเคารพ ความสงบที่เปลี่ยนเป็นพลังดึงดูด ในเชิงจิตวิทยา ความสงบมั่นคงเปรียบเสมือนสนามพลัง ที่ทำให้คนอื่นอยากเข้าใกล้ เพราะมันให้ความรู้สึกสบายและมั่นคง คนที่อยู่ใกล้จึงรู้สึกเหมือนได้รับพลังบวก และความสมดุลทางอารมณ์ ภาพลักษณ์ที่เหนือระดับ ความสงบที่ไม่หวั่นไหวทำให้คนที่มีวุฒิภาวะสูง ดูน่าเกรงใจแต่ก็อบอุ่นไปพร้อมกัน ซึ่งเป็นเสน่ห์ที่หายากและยากจะเลียนแบบ คนเหล่านี้มักถูกมองว่าเป็นผู้นำโดยธรรมชาติ หรือเป็นที่พึ่งทางใจของผู้อื่น สะท้อนถึงการรู้จักคุณค่าของตัวเอง ท้ายที่สุด ความสงบมั่นคงไม่ได้มาจากการกดทับอารมณ์ แต่เกิดจากการเข้าใจและยอมรับทั้งข้อดีและข้อบกพร่องของตัวเอง คนที่มีวุฒิภาวะสูง จึงเปล่งประกายเสน่ห์ของความสมดุลในชีวิต ที่ใครๆก็สัมผัสได้ เสน่ห์ที่แท้จริง ไม่ใช่เพียงความสวยงามภายนอก แต่คือพลังที่คนรอบข้างสัมผัสได้จากภายใน หนึ่งในพลังที่โดดเด่นที่สุดของคนที่มีวุฒิภาวะสูง คือความหนักแน่นที่ไม่สั่นคลอน ซึ่งสะท้อนความสงบ มั่นคง และสมดุลในตัวเอง ไม่หวั่นไหวไปกับคำพูด หรือการกระทำภายนอก คนที่มีวุฒิภาวะสูง เรียนรู้แล้วว่า เราไม่สามารถควบคุมสิ่งที่คนอื่นพูดหรือทำได้ แต่สามารถควบคุมปฏิกิริยาของตัวเองได้ พวกเขาจึงไม่ปล่อยให้คำวิจารณ์ หรือสถานการณ์เล็กน้อย มาทำให้เสียศูนย์ ความมั่นคงเช่นนี้เอง ที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกประทับใจและนับถือ การยืนหยัดอย่างมีเหตุผล แทนที่จะตอบโต้ด้วยอารมณ์ คนที่มีวุฒิภาวะสูง ใช้เหตุผลและการไตร่ตรองเป็นหลัก สิ่งนี้ทำให้พวกเขาดูสงบ และหนักแน่นในทุกการตัดสินใจ กลายเป็นภาพลักษณ์ที่น่าเชื่อถือและทรงพลัง ทรงพลังความมั่นใจโดยไม่ต้องพูดเยอะ ความนิ่งและมั่นคงในตัวเอง เป็นเหมือนสนามพลังที่บอกกับคนรอบข้างว่า คุณปลอดภัยเมื่ออยู่ใกล้ฉัน ความรู้สึกนี้ดึงดูดผู้คนเข้ามาเอง โดยไม่จำเป็นต้องโอ้อวด หรือเรียกร้องความสนใจใด ๆ ความสงบที่เปลี่ยนเป็นแรงบันดาลใจ คนรอบข้างมักจะได้แรงบันดาลใจจากความหนักแน่นนี้ พวกเขาเห็นว่าการมีสติและมั่นคง สามารถทำให้ชีวิตราบรื่นขึ้นได้ และมักอยากซึมซับพลังบวกเช่นนี้ไปใช้กับตัวเอง เสน่ห์จากการรู้คุณค่าของชีวิต เบื้องหลังความสงบ คือการยอมรับชีวิตตามความเป็นจริง คนที่มีวุฒิภาวะสูงรู้ว่า อะไรคือสิ่งที่ควรใส่ใจ และอะไรคือสิ่งที่ควรปล่อยผ่าน พลังการแยกแยะนี้เองที่สร้างเสน่ห์อันโดดเด่น ที่ไม่เพียงทำให้พวกเขาดูสง่างาม แต่ยังเป็นแรงบวกให้กับผู้คนรอบตัวด้วย ความหนักแน่นที่ไม่สั่นคลอนคือเสน่ห์ที่สะท้อนถึงการเติบโตทางจิตใจอย่างแท้จริง มันทำให้คนที่มีวุฒิภาวะสูง กลายเป็นศูนย์กลางแห่งความสงบ และเป็นแรงดึงดูดโดยธรรมชาติที่ใครๆก็อยากอยู่ใกล้ เสน่ห์ของคนที่มีวุฒิภาวะสูง ไม่ได้อยู่ที่ความโดดเด่นภายนอก แต่อยู่ที่ความสงบที่มั่นคงจากภายใน ซึ่งสะท้อนออกมาเป็นพลังแห่งความมั่นใจ ความอบอุ่น และการดึงดูดที่แท้จริง ใครที่ได้สัมผัสก็จะรู้สึกสบายใจ และพร้อมจะอยู่ใกล้พลังที่มั่นคงเช่นนี้เสมอ สอง การฟังและเข้าใจผู้อื่น ต่างจากคนที่รีบพูดหรืออยากให้ตัวเองเป็นศูนย์กลาง คนที่มีวุฒิภาวะสูงจะฟังอย่างตั้งใจ พวกเขามีความเข้าใจเชิงลึก เอมพาธีทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่าตนเองมีคุณค่า และได้รับการยอมรับ ในเชิงจิตวิทยา การฟังไม่ใช่การได้ยิน แต่คือศิลปะแห่งการเข้าใจความรู้สึก และมุมมองของอีกฝ่ายอย่างแท้จริง คนที่มีวุฒิภาวะสูง จึงมีเสน่ห์เฉพาะตัวจากการฟังด้วยหัวใจ ไม่ใช่เพียงด้วยหู สิ่งนี้สร้างความอบอุ่น ความไว้วางใจ และความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับผู้คนรอบข้าง การฟังที่เต็มไปด้วยสติ คนที่มีวุฒิภาวะสูง จะฟังอย่างตั้งใจ ไม่รีบขัดจังหวะหรือด้วนตัดสิน พวกเขาให้พื้นที่ปลอดภัย ให้อีกฝ่ายได้ถ่ายทอดความรู้สึกออกมาเต็มที่ ความตั้งใจนี้ทำให้ผู้พูดรู้สึกว่าตนเองมีคุณค่าและได้รับการยอมรับ เข้าใจความหมายที่ซ่อนอยู่ เบื้องหลังคำพูดมักจะมีอารมณ์ ความคิดหรือความเจ็บปวดที่ซ่อนอยู่ คนที่มีวุฒิภาวะสูง มีความสามารถในการจับความหมายลึกที่อีกฝ่ายพยายามสื่อ แม้บางครั้งจะไม่ได้พูดออกมาตรงๆ นี่คือเสน่ห์ที่ทำให้ผู้คนรู้สึกใกล้ชิดและผูกพัน การตอบสนองอย่างเต็มไปด้วยความเข้าใจ เมื่อฟังอย่างแท้จริง การตอบสนองก็ย่อมต่างออกไป คนที่มีวุฒิภาวะสูง ไม่รีบให้คำแนะนำ แต่จะตอบด้วยความเข้าใจและความอ่อนโยน การแสดงออกแบบนี้ช่วยเยียวยาความรู้สึก และทำให้อีกฝ่ายกล้าที่จะเปิดใจมากขึ้น เสน่ห์จากการทำให้ผู้อื่นรู้สึกสำคัญ ทุกคนต่างโหยหาการได้รับการรับฟังอย่างแท้จริง การที่ใครสักคนตั้งใจฟัง และเข้าใจทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความหมาย และนั่นคือเสน่ห์ที่ยิ่งใหญ่ของคนที่มีวุฒิภาวะสูง พวกเขาสร้างคุณค่าให้ผู้อื่นโดยไม่ต้องพยายาม พลังแห่งความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน การฟังและเข้าใจอย่างลึกซึ้งทำให้ความสัมพันธ์แข็งแรงและยืนยาว เพราะมันสร้างรากฐานของความไว้วางใจและความอบอุ่น เป็นเสน่ห์ที่ไม่จางหายไปตามเวลา แต่กลับยิ่งชัดเจนเมื่อใครได้ใกล้ชิด เสน่ห์ของคนที่มีวุฒิภาวะสูง ไม่ได้อยู่ที่การพูดเก่งหรือแสดงออกโดดเด่น แต่อยู่ที่การฟังและเข้าใจผู้อื่นอย่างแท้จริง เพราะการฟังคือการมอบความสำคัญให้กับหัวใจของอีกคน และสิ่งนี้เองที่ทำให้พวกเขามีเสน่ห์ที่ลึกซึ้ง และยากจะลืมเลว
สาม. ไม่ยึดติดการเอาชนะ แทนที่จะเถียงเพื่อให้ชนะหรือพิสูจน์ว่าตัวเองถูก คนที่มีวุฒิภาวะจะมองหาทางออกมากกว่าชัยชนะ พวกเขาเลือกเก็บพลังไปใช้ในสิ่งที่สำคัญจริงๆ สิ่งนี้เองที่ทำให้คนอยากอยู่ใกล้ การได้พบใครสักคนที่ไม่ยึดติดกับการเอาชนะ กลับกลายเป็นเสน่ห์ที่สะดุดใจอย่างยิ่ง คนที่มีวุฒิภาวะสูงเข้าใจว่า ความสุขและคุณค่าของชีวิต ไม่ได้อยู่ที่การเป็นผู้ชนะเหนือผู้อื่น แต่อยู่ที่การรู้จักรักษาความสงบ ความสัมพันธ์ และศักดิ์ศรีของตนเองอย่างสมดุล ความมั่นคงที่ไม่ต้องพิสูจน์ คนที่มีวุฒิภาวะสูง ไม่รู้สึกว่าต้องคอยแข่งขันเพื่อให้ใครมายอมรับ เพราะพวกเขามีความมั่นคงในคุณค่าของตัวเอง การไม่ต้องพิสูจน์ให้เหนือกว่าผู้อื่น กลับทำให้พวกเขาดูสง่างาม และน่าดึงดูดยิ่งขึ้น ฟังและเข้าใจมากกว่าถกเถียง แทนที่จะรีบโต้เถียงเพื่อชนะการสนทนา พวกเขาเลือกที่จะฟังและพิจารณาความคิดของอีกฝ่าย การเปิดใจรับฟังเช่นนี้ทำให้ผู้คนรู้สึกอบอุ่นและได้รับการเคารพ และนั่นคือเสน่ห์ที่แท้จริงซึ่งเหนือกว่าการชนะด้วยคำพูด สร้างความสัมพันธ์แทนที่จะสร้างศัตรู การเอาชนะอาจจะได้ชัยชนะชั่วคราว แต่บ่อยครั้งกลับทำลายความสัมพันธ์ระยะยาว คนที่มีวุฒิภาวะสูง จึงเลือกที่จะรักษาความสัมพันธ์มากกว่าความภูมิใจชั่วครู่ สิ่งนี้ทำให้พวกเขาเป็นคนที่ใครๆก็อยากอยู่ใกล้ เสน่ห์จากการควบคุมอีโก้ การไม่ยึดติดกับการชนะ คือการมีวินัยทางอารมณ์ และการควบคุมอีโก้ ซึ่งสะท้อนถึงความสงบภายใน คนที่มีวุฒิภาวะสูงจึงดูมีเสน่ห์ เพราะสามารถก้าวข้ามความต้องการส่วนตัว เพื่อมองเห็นภาพรวมที่ใหญ่กว่า ชัยชนะที่แท้จริง สำหรับคนที่มีวุฒิภาวะสูง ชัยชนะที่แท้จริงไม่ใช่การเอาชนะใคร แต่คือการเอาชนะความไม่มั่นคงในใจตนเอง การเลือกความสงบแทนการโต้แย้ง และการรักษาความสัมพันธ์แทนการทำลาย นี่คือเสน่ห์ลึกซึ้งที่ทำให้พวกเขาดูโดดเด่นกว่าผู้ใด ในชีวิตทุกคนต่างเคยเผชิญกับความผิดพลาด ความเข้าใจผิด หรือความขัดแย้งที่ทิ้งร่องรอยไว้ในใจ แต่สิ่งที่ทำให้คนที่มีวุฒิภาวะสูงแตกต่างคือ ความสามารถในการให้อภัยและปล่อยวาง ซึ่งไม่เพียงทำให้พวกเขาเป็นอิสระจากความเจ็บปวด แต่ยังสร้างเสน่ห์ที่ลึกซึ้งในสายตาคนรอบข้าง ความแข็งแกร่งในความอ่อนโยน การให้อภัยไม่ได้หมายถึงการลืมหรือยอมจำนน แต่คือการเลือกที่จะไม่แบกความเจ็บปวดไว้อีกต่อไป คนที่มีวุฒิภาวะสูงจึงดูเข้มแข็งอย่างสงบ อ่อนโยนอย่างมั่นคง และนี่คือเสน่ห์ที่ใครก็สัมผัสได้ การปล่อยวางคืออิสรภาพทางใจ แทนที่จะยึดติดกับความแค้นหรือความผิดพลาด คนเหล่านี้เลือกที่จะปล่อยวาง เพราะเข้าใจว่าอดีตไม่สามารถแก้ไขได้ การอยู่กับปัจจุบันและมองไปข้างหน้าอย่างสงบ ทำให้พวกเขามีพลังดึงดูดใจที่สงบและมั่นคง สร้างบรรยากาศที่ปลอดภัย เมื่ออยู่ใกล้คนที่พร้อมให้อภัย เราจะรู้สึกว่าตัวเองไม่ถูกตัดสินหรือตราหน้า ความอบอุ่นนี้กลายเป็นแรงดึงดูดที่ทำให้ผู้คนอยากเปิดใจ และรู้สึกปลอดภัย ความสัมพันธ์ที่ยืนยาว ในความสัมพันธ์ใดๆ หากขาดการให้อภัย ความขัดแย้งเล็กน้อยก็สามารถกลายเป็นรอยร้าวใหญ่ได้ แต่คนที่มีวุฒิภาวะสูง เลือกที่จะเยียวยาความสัมพันธ์ด้วยการปล่อยวาง ทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นและยืนยันมากขึ้น เสน่ห์จากการมองโลกอย่างเข้าใจ การให้อภัยและปล่อยวาง สะท้อนถึงการมองโลกอย่างลึกซึ้ง พวกเขาเข้าใจว่าทุกคนต่างมีด้านที่ดีและด้านที่ผิดพลาด การเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์นี้เองที่ทำให้พวกเขามีเสน่ห์ที่อบอุ่น และน่านับถือ การให้อภัยและปล่อยวางคือเสน่ห์ที่ซ่อนอยู่ในความสงบของคนที่มีวุฒิภาวะสูง มันไม่เพียงทำให้พวกเขาใช้ชีวิตอย่างเป็นอิสระ แต่ยังเป็นแรงบวกที่ทำให้ผู้คนรอบข้างรู้สึกอบอุ่น ปลอดภัย และอยากอยู่ใกล้พลังบวกเช่นนี้เสมอ การไม่ยึดติดกับการเอาชนะคือเสน่ห์ของผู้ที่เติบโตแล้วทางจิตใจ มันสะท้อนถึงความมั่นคง ความสงบ และความเข้าใจในคุณค่าที่แท้จริงของชีวิต คนเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องชนะใคร แต่กลับชนะใจผู้คนรอบข้างได้อย่างเป็นธรรมชาติ การรักษาความมั่นคงทางอารมณ์ เป็นหนึ่งในความสามารถที่ลึกซึ้งที่สะท้อนถึงความเติบโต และความแน่วแน่ของคนที่มีวุฒิภาวะสูง คนที่มีคุณสมบัตินี้ไม่เพียงแต่ทำให้ตนเองมีความสุข แต่ยังแพร่กระจายพลังแห่งความสงบ และความมั่นใจไปยังผู้อื่นอย่างน่าอัศจรรย์ใจยิ่งกว่า การควบคุมอารมณ์ได้ทำให้พวกเขาไม่หวั่นไหวต่อปัญหาหรือความกดดัน แทนที่จะตอบสนองด้วยอารมณ์ชั่ววูบ พวกเขาเลือกที่จะไต่ตรองอย่างมีสติทำให้ผู้อื่นรู้สึกมั่นใจและปลอดภัย เสน่ห์จากการควบคุมอารมณ์ คนที่มีวุฒิภาวะสูงเปรียบเสมือนเข็มทิศที่อยู่นิ่ง แม้พายุจะกระหน่ำทยังไม่เคยเกลี่ยน ความนิ่งของพวกเขาช่วยเบ่งประกายให้ผู้อื่นได้เห็นถึง ความสงบที่มาจากการควบคุมตัวเอง การควบคุมอารมณ์คือเกราะป้องกันความสัมพันธ์ เมื่อมีคนใดคนหนึ่งอารมณ์ไม่นิ่ง คำพูดหรือการกระทำอาจทำให้เกิดรอยร้าวในความสัมพันธ์ แต่คนที่มีวุฒิภาวะสูงจะใช้สติเป็นเกราะป้องกันความสัมพันธ์ ไม่ให้ถูกทำลายด้วยอารมณ์ชั่ววูบ นี่คือเสน่ห์ที่ทำให้เขาเป็นคนที่น่าเข้าใกล้ยิ่งขึ้น ความมั่นคงที่เป็นผู้นำ ในยุคที่ผู้คนร้องขอความเร็วและผลลัพธ์ทันใจการควบคุมอารมณ์กลายเป็นสัญลักษณ์ของผู้ที่มีพลังใจที่แท้จริง พวกเขาแสดงให้เห็นว่าตัวเองไม่ถูกปัญหา หรือความขอคอยบาดบ่างแบ่ไปได้ นี่คือเสน่ห์ที่ทำให้เขาดูมั่นคง และเป็นที่พึ่งของผู้อื่น การควบคุมอารมณ์คือความสงบที่ซ่อนอยู่ในความเติบโตของคนที่มีวุฒิภาวะสูง มันไม่เพียงช่วยให้พวกเขามีความสุขจากการใช้ชีวิต แต่ยังเป็นแรงบวกที่ทำให้ผู้คนรอบข้างรู้สึกปลอดภัย และอยากอยู่ใกล้พวกเขาเสมอ การที่เข้าใจความต้องการตัวเองและผู้อื่นเป็นเสน่ห์ที่ลึกซึ้งที่สะท้อนถึงความอ่อนโยน แต่ก็มีความมั่นคงในตัวของคนที่มีวุฒิภาวะสูง คนเหล่านี้ไม่เพียงแต่ทำให้ตัวเองมีความสุข แต่ยังสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น และเติบโตไปพร้อมกับผู้อื่นได้อย่างน่าทึ่ง การเข้าใจความต้องการตัวเองและผู้อื่นเป็นเสน่ห์ที่ไม่มีใครสามารถเลียนแบบได้ เพราะมันเกิดจากการฟังเสียงใจของตัวเองและผู้อื่น อย่างลึกซึ้ง สาม ไม่ยึดติดการเอาชนะ แทนที่จะเถียงเพื่อให้ชนะ หรือพิสูจน์ว่าตัวเองถูก คนที่มีวุฒิภาวะจะมองหา ทางออกมากกว่าชัยชนะ สี่ ความรับผิดชอบในชีวิต วุฒิภาวะทำให้พวกเขายอมรับผลของการกระทำ ไม่โทษสิ่งแวดล้อมหรือคนอื่นง่ายๆ ความตรงไปตรงมาและความรับผิดชอบเช่นนี้ สร้างเสน่ห์ในแง่ของความน่าเชื่อถือ หนึ่งในเสน่ห์ที่ทรงพลังที่สุดของคนที่มีวุฒิภาวะสูงคือ ความรับผิดชอบในชีวิต เพราะมันสะท้อนถึงการเติบโต ความน่าเชื่อถือ และความมั่นคงทางจิตใจ คนที่มีคุณสมบัตินี้ไม่เพียงแต่ทำให้ตนเองก้าวหน้า แต่ยังสร้างความมั่นใจและแรงบันดาลใจให้กับผู้คนรอบข้างอย่างลึกซึ้ง การยอมรับผลของการกระทำ คนที่มีวุฒิภาวะสูงไม่โทษโชคชะตา หรือโยนความผิดให้ผู้อื่น พวกเขายอมรับว่าทุกการตัดสินใจมีผลลัพธ์ และกล้าที่จะเผชิญกับมันอย่างมีสติ สิ่งนี้ทำให้พวกเขาดูมั่นคง และน่าไว้วางใจ ความรับผิดชอบคือการแสดงออกถึงคุณค่าในตัวเอง ในเชิงจิตวิทยา คนที่รับผิดชอบในชีวิตจริง ๆ คือคนที่รู้จักคุณค่าและศักยภาพของตัวเอง พวกเขาไม่ปล่อยชีวิตให้ไหลไปตามกระแส แต่เลือกสร้างเส้นทางด้วยการลงมือทำอย่างมีเป้าหมาย ความชัดเจนนี้เองที่ทำให้คนรอบข้าง มองว่าพวกเขามีเสน่ห์และน่าเคารพ การเป็นที่พึ่งให้กับผู้อื่น เมื่อคนหนึ่งมีความรับผิดชอบสูง เขามักกลายเป็นศูนย์กลางแห่งความมั่นใจ คนรอบข้างเชื่อมั่นได้ว่า พวกเขาจะรักษาคำพูด และทำตามที่รับปากไว้ ความน่าเชื่อถือเช่นนี้กลายเป็นเสน่ห์ที่โดดเด่นโดยไม่ต้องอธิบาย ความรับผิดชอบสร้างวุฒิภาวะทางอารมณ์ ความรับผิดชอบไม่ใช่เพียงเรื่องงานหรือหน้าที่ แต่ยังหมายถึงการดูแลความสัมพันธ์และอารมณ์ของตัวเองด้วย คนที่มีวุฒิภาวะสูง ไม่ผลักปัญหาให้ผู้อื่น แต่เลือกที่จะจัดการอย่างมีสติและสร้างสรรค์ สิ่งนี้สะท้อนเสน่ห์ของคนที่มีสมดุล ทั้งใจและการกระทำ แบบอย่างที่สร้างแรงบันดาลใจ ความรับผิดชอบในชีวิตของคนที่มีวุฒิภาวะสูงทำให้พวกเขากลายเป็นแบบอย่างที่ดี ผู้คนรอบข้างมักจะรู้สึกอยากพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น เมื่อได้อยู่ใกล้ ซึ่งนี่คือเสน่ห์ที่ไม่ใช่เพียงการดึงดูด แต่เป็นแรงผลักดันเชิงบวกที่ส่งหวาใส ในยุคที่ผู้คนคุ้นชินกับความรวดเร็วและผลลัพธ์ทันใจ ความอดทนจึงกลายเป็นคุณสมบัติที่หาได้ยาก และเมื่อใครสักคนสามารถรอคอยอย่างอดทนได้ พวกเขามักเปล่งประกายเสน่ห์ที่แตกต่างและดึงดูดอย่างลึกซึ้ง คนที่มีวุฒิภาวะสูงเข้าใจว่าทุกสิ่งในชีวิตต้องใช้เวลา ทั้งการเติบโต การเยียวยา และความสำเร็จที่ยั่งยืน ความสงบที่ไม่เร่งเร้า คนที่มีวุฒิภาวะสูงไม่รีบผลักดันสิ่งต่างๆ ให้เกิดขึ้นทันที พวกเขาเข้าใจว่าความสำเร็จหรือความสัมพันธ์ที่มั่นคง ต้องอาศัยเวลา จึงแสดงออกถึงความสงบและมั่นคงในระหว่างการรอคอย เสน่ห์นี้ทำให้ผู้คนรอบตัวรู้สึกสบายใจและมั่นใจ การควบคุมอารมณ์ การรอคอยอย่างอดทนคือการฝึกควบคุมใจและอารมณ์ ไม่ปล่อยให้ความหงุดหงิดหรือความอยากได้ผลลัพธ์เร็วๆมาทำลายความสุข คนที่ทำได้เช่นนี้สะท้อนถึงความแข็งแกร่งภายใน
ห้า ความถ่อมตนแต่มั่นใจ แม้จะรู้ศักยภาพของตัวเอง แต่พวกเขาไม่โอ้อวด หากมีความสำเร็จก็ใช้เป็นแรงบันดาลใจ ไม่ใช่เพื่อยกตัวเองเหนือผู้อื่น ความสมดุลระหว่างความถ่อมตนและความมั่นใจ เป็นเสน่ห์ที่หาได้ยาก เสน่ห์ที่ยั่งยืนไม่ได้เกิดจากความโอ้อวด หรือการยืนยันตัวตน แต่กลับอยู่ในความถ่อมตนที่มั่นใจของคนที่มีวุฒิภาวะสูง ความถ่อมตนนี้ไม่ได้หมายถึงความอ่อนแอหรือยอมจำนน แต่คือความเข้าใจในคุณค่าและข้อจำกัดของตนเองอย่างชัดเจน ความมั่นใจที่ไม่ต้องอวด คนที่มีวุฒิภาวะสูง รู้ว่าความมั่นใจที่แท้จริง ไม่จำเป็นต้องประกาศออกมา พวกเขาไม่ต้องตะโกนหรือพยายามแสดงความเหนือกว่า เพราะการกระทำและท่าทีที่มั่นคงของพวกเขาพูดแทนทุกคำ พลังเงียบเช่นนี้สร้างเสน่ห์ที่น่าเกรงขาม แต่ก็อบอุ่น การยอมรับข้อดีและข้อด้อยของตัวเอง ความถ่อมตนเกิดจากการเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริง คนที่มีวุฒิภาวะสูง รู้จักข้อดีของตัวเองโดยไม่โอ้อวด และรับข้อบกพร่องโดยไม่รู้สึกด้อยค่า การสมดุลระหว่างความมั่นใจและความถ่อมตนนี้ทำให้พวกเขาดูน่าเชื่อถือและเป็นที่ชื่นชม การให้คุณค่าและเคารพผู้อื่น คนที่ถ่อมตนแต่มั่นใจ มักเคารพความเห็นและคุณค่าของผู้อื่น โดยไม่ลดคุณค่าของตัวเอง พวกเขาไม่แข่งขันเพื่อเอาชนะ แต่เลือกสร้างความสัมพันธ์ที่เท่าเทียมและอบอุ่น การให้ความสำคัญกับคนอื่นเช่นนี้เองทำให้เสน่ห์ของพวกเขาลึกซึ้งยิ่งขึ้น เสน่ห์จากความสงบและมั่นคง ความถ่อมตนทำให้พวกเขาไม่ถูกอีโก้หรือความทะเยอทะยานครอบงำ แต่ความมั่นใจทำให้การตัดสินใจและการกระทำมีความชัดเจน พลังผสมผสานนี้ทำให้ผู้คนรู้สึกสบายใจ และไว้วางใจที่จะอยู่ใกล้ แบบอย่างที่สร้างแรงบันดาลใจ คนที่มีวุฒิภาวะสูง ถ่อมตนแต่มั่นใจ มักกลายเป็นแบบอย่างที่ดี เพราะพวกเขาแสดงให้เห็นว่า ความสำเร็จและความสง่างาม สามารถอยู่ร่วมกับความเรียบง่ายและความสุภาพได้อย่างกลมกลืน ความสามารถในการปรับตัวและความยืดหยุ่นทางจิตใจ คือคุณสมบัติที่ทำให้ใครสักคนโดดเด่นอย่างแท้จริง คนที่มีวุฒิภาวะสูง ไม่ยึดติดกับกรอบหรือความคิดเดิมๆ แต่รู้จักปรับตัวอย่างชาญฉลาดตามสถานการณ์ เสน่ห์ของพวกเขาจึงไม่ได้อยู่ที่การแข็งกร้าว แต่เป็นความสามารถในการอยู่รอด และเปล่งประกายในทุกบริบท การปรับตัวที่ไม่สูญเสียตัวตน คนที่มีวุฒิภาวะสูง สามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ หรือผู้คน โดยไม่สูญเสียแก่นแท้ของตัวเอง พวกเขาเลือกสิ่งที่เหมาะสม และสร้างความสมดุลระหว่างความต้องการของตนเอง กับสิ่งที่รอบข้างต้องการ สิ่งนี้ทำให้พวกเขาดูชาญฉลาดและสง่างาม มองความเปลี่ยนแปลงเป็นโอกาส แทนที่จะกลัวความเปลี่ยนแปลง คนเหล่านี้มองว่าความท้าทายและการเปลี่ยนแปลงคือโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต การมีทัศนคติแบบนี้ไม่เพียงทำให้พวกเขาเข้มแข็ง แต่ยังเป็นแรงดึงดูดให้คนรอบข้างอยากเรียนรู้และติดตาม การแก้ปัญหาอย่างมีเหตุผล ความยืดหยุ่นช่วยให้พวกเขามีวิธีแก้ปัญหาที่หลากหลาย และเหมาะสมกับสถานการณ์ คนที่มีวุฒิภาวะสูง จะไม่ยึดติดกับวิธีเดิมๆ แต่เลือกวิธีที่ได้ผลที่สุด โดยไม่เสียศักดิ์ศรี เสน่ห์อยู่ที่ความสามารถในการรับมือและแก้ไขปัญหาอย่างสงบและชาญฉลาด การสื่อสารอย่างมีพลัง ความยืดหยุ่นทำให้พวกเขารู้จักปรับการสื่อสารให้เหมาะกับผู้ฟังและบริบท พวกเขาไม่ใช่คนเคร่งเครียดหรือยึดติด แต่สื่อสารอย่างมีเหตุผลและเข้าใจง่าย เสน่ห์นี้ทำให้ผู้คนรู้สึกสบายใจและอยากอยู่ใกล้ การสร้างแรงบันดาลใจอย่างเงียบๆ การปรับตัวและยืดหยุ่นอย่างชาญฉลาด ไม่เพียงทำให้ชีวิตราบรื่น แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น คนรอบข้างเห็นว่า การยืดหยุ่นสามารถอยู่ร่วมกับความมั่นคง และความสง่างามได้ และนี่คือเสน่ห์ที่ทรงพลังและยั่งยืน ความยืดหยุ่นและการปรับตัวอย่างชาญฉลาด คือเสน่ห์ที่แสดงถึงวุฒิภาวะทางจิตใจ คนที่มีคุณสมบัตินี้สามารถเผชิญความท้าทายได้อย่างมั่นคงและสง่างาม พร้อมสร้างแรงบันดาลใจและความไว้วางใจให้ผู้คนรอบข้าง โดยไม่ต้องพยายาม ความถ่อมตนแต่มั่นใจ คือเสน่ห์ที่ทรงพลังและสง่างามของคนที่มีวุฒิภาวะสูง มันสะท้อนถึงความเข้าใจตัวเอง ความเคารพผู้อื่น และความมั่นคงภายในที่ไม่หวั่นไหว คนที่มีคุณสมบัตินี้จึงเปล่งประกายความน่าเชื่อถือ ความอบอุ่น และแรงดึงดูดที่แท้จริงอย่างเป็นธรรมชาติ ความถ่อมตนแต่มั่นใจ คือเสน่ห์ที่ทรงพลังและสง่างามของคนที่มีวุฒิภาวะสูง หก การเห็นค่าของสิ่งเล็กๆ คนที่มีวุฒิภาวะจะชื่นชมสิ่งเรียบง่าย ไม่วิ่งตามสิ่งที่ฟุ้งเฟ้อเกินไป พวกเขามองเห็นความสุขในสิ่งเล็กๆ และส่งต่อมุมมองบวกให้คนรอบตัว คนที่มีวุฒิภาวะสูง มักมีความสามารถพิเศษในการสังเกต และเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กๆ รอบตัว ไม่ว่าจะเป็นรอยยิ้มของผู้อื่น การกระทำที่เต็มไปด้วยความตั้งใจ หรือรายละเอียดเล็กๆ ในชีวิตประจำวัน สิ่งเหล่านี้สะท้อนถึงความใส่ใจ ความเข้าใจ และความอ่อนโยน ซึ่งเป็นเสน่ห์ที่ทรงพลังและลึกซึ้งในเชิงจิตวิทยา การใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ คนที่มีวุฒิภาวะสูง มักสังเกตสิ่งเล็กๆ ที่คนอื่นมองข้าม การใส่ใจรายละเอียดเช่นนี้ แสดงถึงความตั้งใจและความใส่ใจต่อชีวิต และผู้คนรอบข้าง ทำให้ผู้คนรู้สึกว่าได้รับความสำคัญ และถูกเห็นคุณค่า ความสุขที่เกิดจากสิ่งเรียบง่าย แทนที่จะต้องการสิ่งใหญ่โต หรือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ พวกเขารู้จักหาความสุขจากสิ่งเล็กๆ เช่นได้ยินเสียงหัวเราะ การจิบกาแฟยามเช้า หรือรอยยิ้มของเพื่อนร่วมงาน ความสามารถในการเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆ นี้ทำให้พวกเขามีความสงบ และความพึงพอใจในใจ การสร้างความสัมพันธ์ที่อบอุ่น การเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กๆ ทำให้พวกเขามีวิธีสื่อสารและแสดงออกที่ละเอียดอ่อน เช่นการชมเชยความพยายามของผู้อื่น หรือขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือเล็กๆ น้อยๆ การกระทำเหล่านี้สร้างเสน่ห์และความอบอุ่น ทำให้ผู้คนอยากอยู่ใกล้ เสน่ห์จากความเข้าใจและใส่ใจ ความสามารถในการสังเกตและให้คุณค่ากับสิ่งเล็กๆ แสดงให้เห็นว่าพวกเขาเข้าใจชีวิตและความเป็นมนุษย์ คนที่มีวุฒิภาวะสูง จึงมีเสน่ห์แบบละเอียดอ่อน แต่ทรงพลัง เพราะทำให้ผู้คนรู้สึกว่าพวกเขาไม่ได้ถูกมองข้าม การมองโลกอย่างรอบคอบและมีสติ การเห็นความคุณค่าในสิ่งเล็กๆ แสดงถึงความคิดที่รอบคอบ และมีสติในชีวิตประจำวัน พวกเขาไม่เร่งรีบหรือมองข้ามรายละเอียด แต่เรียนรู้ที่จะชื่นชม และให้คุณค่ากับสิ่งที่อยู่รอบตัว เสน่ห์แบบนี้สะท้อนถึงความสงบและความมั่นคงทางใจ เสน่ห์แท้จริงของคนที่มีวุฒิภาวะสูง ไม่ได้อยู่ที่คำพูดหรือรูปลักษณ์ แต่กลับอยู่ที่ความสงบและการจัดการอารมณ์อย่างชาญฉลาด ความสามารถในการควบคุมอารมณ์ของตัวเองทำให้พวกเขามีพลังดึงดูดที่สงบ น่าเชื่อถือ และสร้างความสบายใจให้กับผู้คนรอบข้าง ความสงบที่ไม่หวั่นไหว คนที่มีวุฒิภาวะสูง สามารถรักษาความสงบในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตึงเครียดหรือปัญหาที่ซับซ้อน การสงบเช่นนี้ สะท้อนถึงความมั่นคงภายใน และทำให้ผู้อื่นรู้สึกมั่นใจและปลอดภัยเมื่ออยู่ใกล้ การควบคุมอารมณ์อย่างมีสติ แทนที่จะปล่อยให้อารมณ์ชี้นำการกระทำ พวกเขาเลือกที่จะสังเกตความรู้สึก และประเมินสถานการณ์ก่อนตอบสนอง การควบคุมอารมณ์เช่นนี้ ช่วยลดความขัดแย้ง สร้างความเข้าใจ และทำให้ทุกความสัมพันธ์ราบรื่นขึ้น การสื่อสารอย่างมีพลัง ความสงบ และการจัดการอารมณ์อย่างชาญฉลาดทำให้พวกเขาสื่อสารอย่างชัดเจนและสุภาพ ไม่ใช่เพียงถ่ายทอดข้อมูล แต่สื่อสารด้วยความเข้าใจและเห็นใจผู้อื่นทำให้พวกคนรู้สึกได้รับการเคารพ และฟังอย่างแท้จริง เสน่ห์จากความเชื่อมั่นและน่าเชื่อถือ คนที่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ มักถูกมองว่าเป็นผู้ที่น่าเชื่อถือและมั่นคง ความสามารถนี้สร้างเสน่ห์แบบไม่ต้องพยายาม เพราะใครๆก็อยากอยู่ใกล้ผู้ที่สงบและมั่นคง การสร้างบรรยากาศเชิงบวก ความสงบและการจัดการอารมณ์ของพวกเขา ไม่เพียงช่วยตัวเอง แต่ยังส่งผลต่อคนรอบข้างทำให้เกิดบรรยากาศที่ผ่อนคลายและสร้างแรงบันดาลใจ ความสามารถนี้เป็นเสน่ห์ที่สะท้อนถึงความฉลาดทางอารมณ์ และวุฒิภาวะ